9 มัจจุมารตอนดรุณีชุดแดง อู่ห่วมคิดไม่ถึงว่าในใต้หล้ามีสตรีดุร้ายป่านนี้ หลังจากฟาดโบยคนยังตวาดว่าเช่นนี้ต้องกล่าวเสียงทุ้มหนักโกนี้ท่านออกจากกระทำเกินเลยไปแล้ว ดรุณีชุดแดงไม่เคยถูกผู้คนตวาดว่ามาก่อนงงงานวูบจึงกล่าว ท่านหมายถึงข้าพเจ้าหรือมิผิดดรุณีชุดแดงตาถอประกายขุ่นเคืองกล่าวว่าท่านว่าข้าพเจ้าเกินเลยในที่ใด โกเนี้ยไม่สมควรบุกรุกเข้ามายิ่งไม่สมควรฟาดโบยคน ที่แท้ท่านเห็นข้าพเจ้าฟาดโบยมันรู้สึกเกินเลยไป ชี้มือไปอย่างเกียงโงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านลองถามมันว่าข้าพเจ้ากระทำเกินเลยหรือไม่เกียงโงจึงกล่าวว่า ไม่เกินเลยโกเน่กล่าวถูกต้องอูห่วมคิดไม่ถึงว่าเกียงโงจะกล่าวว่าจาเช่นนี้ต้องสะบัดแขนเสื้ออย่างขุ่นเคืองกล่าวว่าบุคคลเยี่ยงท่านน้อยครั้งจะพบพานจริงๆเกียงโงน้อมกายกล่าวว่า ถูกแล้วผู้ต่ำต้อยน้อยครั้งจะพบพานเอ่ยที่ตอนนี้อดหัวเราะไม่ได้อูห่วมหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า ท่านหัวเราะอันใด กงจื้อเท้าของท่านอูห่วมก้มศีรษะลง พบว่าตนเองเปลือยเท้าเปล่าลากเกี้ยไม้คู่หนึ่งกลับสวนอภรชุดยาใหม่เอี่ยมออกจะขาดกันเองยามนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนัก เมียใดหน้าหัวร่อหรือเกียงโกรีบสลายรอยยิ้มกล่าวว่า ถูกแล้วไม่น่าหัวร่อ โดยนี้ชุดแดงเชิดปากสูงฉานสอดคำขึ้น หน้าหัวร่อแทบตายแล้วตัวเองกระทั่งเสื้อผ้ายังสวมใส่ไม่เรียบร้อยยังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่นอูห่วมเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ท่านว่าผู้ใด โดยนี้ชุดแดงชะไม้ตามองมากล่าวว่าว่าท่านแล้วจะเป็นไรอูห่วมขุนแค้นจนร่างสารลิกเบือนหน้ามากล่าวว่า เกียงโงเรียกเสมียนพวกท่านมา โดยนี้ชุดแดงแค้นหัวเราะเย็นฉากล่าวว่า ต่อให้ท่านเรียกเง็กเซียนฮ่องเต้มาก็ไม่มีประโยชน์เกียงโงหน้านิ้วคิ้วขมวดน้อมกายกล่าวว่า นาโกเนียโปรดเมตตาผ่อนผันโดยนี้ชุดแดงตวาดว่าที่นี้ไม่มีเรื่องของเจ้าห้ามไม่ให้กล่าววาจาอูห่วมกำหนึ่งในใจ เด็กหญิงนี้อายุยังยาวกลับป่าเถื่อนดูร้ายปานนี้บิดานางคงเป็นอันธพาลประจำถิ่นจึงเพาะนิสัยลำพองพยองแก่นางขึ้นวันนี้เราต้องสั่งสอนนางสักรา ดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนักท่านไสหัวออกไปให้กับข้าพเจ้า ในชุดแดงโทสะประดังตวาดว่า ท่านหาที่ตายสวัสดมือวูบหัวแส้ม้าในมือใส่อูห่วมอย่างกระทันหัน อูห่วมสลับเท้าถอยปราดตะปบเก้าอี้ตัวหนึ่งการสภาวะจู่โจมของฝ่ายตรงข้ามไว้ตวาดว่า ช้าก่อนโดยในชุดแดงรั้งแส้ม้ากล่าวเสียงเย็นชา เป็นไรยอมรับนับถือแล้วกระมังหากจะลงมือให้ออกไปเบื้องหน้าอย่าได้ทำลายข้าวของผู้อื่นเสียหายไป เดรีชุดแดงถลึงตากล่าวว่า ก็ได้วันนี้ข้าพเจ้าหากไม่ฟาดโบยท่านเกือกกลิ้งบนพื้นดินก็ไม่เรียกว่าน้าเอียงเอียงจบคำสวัสดหน้าออกไป อูห่วมค้นหารองเท้าพื้นบางได้จากใต้เตียงคู่หนึ่งสวมใส่รีบเร่งคิดติดตามออกไป เกียงโกกล่าวอย่างประวัติลนลาน อูตัวเอี้ยท่านเป็นนักศึกษาไม่ใช่คู่มือของนางซึ่งความจริงนะคนนี้ไม่เลวร้ายนะเพียงแต่อารมณ์วู่วามไปบ้าง อูหัวไม่แยแสสนใจติดตามออกจากห้องเห็นแพรคลุมไหลด้านหลังนางนูนออกมาต้องขบคิดขึ้น มิทราบญาติผู้อาวุโสของนางเป็นใครกลับปล่อยให้นางพกกระบี่อาละวาดตามที่ต่างๆระหว่างทางเห็นผู้รับใช้ในโรงเตรียมเสมียนที่หลังข้องเสมียน พอพบหน้าน้าเอียงเอียง ล้วนหลีกลี่หนีห่างไม่กล้ากล่าวมากความอูห่วมสะทกสะท้อนยิ่งก้าวยาวออกจากประตูโรงเตี๊ยมเห็นน้าเอียงเอียงแยกเท้าเล็กน้อยมือซ้ายเท้าเอวมือขวาถือแส้ม้ากวาดแกว่งไปมา ใบหน้าครึ่งยิ้มครึ่งบื้อจับจ้องมองมา เนื่องเพราะนางยืนหยัดอยู่ข้างประตูโคมลงเตียมพอดีอยู่เหนือศีรษะนางแสงโคมแดงระเรื่อสาดส่องต้องใบหน้านางคล้ายถูกทาชาติแดงชั้นหนึ่งเน้นเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจ อูห่วมพอเห็นสีแดงระเรื่อที่สองข้างแก้มนางต้องประวัตินึกถึงภาพเหตุการณ์ที่แห่พิงเอ็นพิงหน้าต่างหอมือถือผลแอปเปิล พวกนางล้วนเป็นดรุณีงาม แต่แห่พิงที่อ่อนช้อยนุ่มนวลเปรียบกับน้าเอียงเอียงที่เผ็ดร้อนดุร้ายนับว่าแตกต่างกันดุจฟ้ากับดิน หวนนึกถึงแห่พิงหลังจากผ่านอุปสรรคนานายังตกอยู่ในเงื้อมือทั้งสาคุยทอง ถึงกับเจ็บแปลบปลาบใจคำนึงขึ้นมิทราบตัวซื้อแปะนั้นสามารถช่วยเหลือพิงเจออกมาหรือไม่ น้าเอียงเอียงเห็นอูห่วมจับจ้องมองนางอย่างเสื่องซึมเศร้าจึงกล่าวอย่างแง่งอน เห็นน้าเอียงเอียงสะบัดแส้ม้าในอากาศดังขวับเขวียวตวาดสำทับว่า หากท่านจ้องมองผู้คนเช่นนี้อีกก็ระวังข้าพเจ้าจงควักดวงตาท่านออกมา อูห่วมแค่นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านอย่าได้ทะนงตนไปข้าพเจ้าที่จ้องมองท่านเนื่องเพราะไม่เคยพบเห็นสตรีอัปลักษณ์เยี่ยงท่านมาก่อน น้าเอียงเอียงหน้าแปรเปลี่ยนไปพริบตานั้นคล้ายเคลือบคลุมด้วยหิมะน้ำแข็งชั้นหนึ่งกี้เท้าหนักๆกล่าวว่าข้าพเจ้าอูห่วมเห็นนางพุ่งปราดมาจึงตวาดว่า อย่าเพิ่งลงมือเห็นหน้าเอียงเอียงสะบัดแส้ม้าในอากาศดังขวับเขวียวตวาดสำทับว่าหากท่านจ้องมองผู้คนเช่นนี้อีกก็ระวังข้าพเจ้าจงควักดวงตาท่านออกมา อูห่วมแค่นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านอย่าได้ทะนงตนไปข้าพเจ้าที่จ้องมองท่านเนื่องเพราะไม่เคยพบเห็นสตรีอัปลักษณ์เยี่ยงท่านมาก่อน นายเอียงเอียงหน้าแปรเปลี่ยนไปพริบตานั้นคล้ายเคลือบคลุมด้วยหิมะน้ำแข็งชั้นหนึ่งกี้เท้าหนักๆกล่าวว่าข้าพเจ้าอู่ห่วมเห็นนางพุ่งปราดมาจึงตวาดว่าอย่าเพิ่งลงมือนายเอียงเอียงชะงักท่าร่างตวาดว่า ตอนนี้ต่อให้ท่านวิงวอนขอความกรุณาก็ไม่ทันท่วงทีแล้ว ข้าพเจ้ายังต้องวิงวอนขอความกรุณาเพียงคิดบอกว่าทางที่ประเสริฐให้ท่านชักกระบี่ออกมา ที่แท้ท่านกลัวข้าเจ้าใช้แส้ข้าเจ้าแม้มือเปล่ายังจะฟาดท่านคืบคลานบนพื้น พลางเหวี่ยงแส้ม้าลงกับพื้นมือซ้ายรวบกำเป็นหมัด วางอยู่ที่หว่างเอวมือขวายกขึ้นป้องอกตราเตรียมจู่โจมลงมือ อูห่วมสูดลมให้ใจลึกๆสงบจิตสำรวมสมาธิแยกเท้าทั้งสองออกว่าเป็นท่วงท่าเริ่มต้นของหมัดไพศาลขึ้น แลเห็นดวงตาหน้าเอียงเอียงแทบมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมา รู้สึกสบอารมณ์ยิ่งขบคิดในใจครานี้เรานับว่าถอนความยโสหางของนางลงบ้าง ความคิดไม่ทันสิ้นสุดพันแว่วเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนระรัวดังมา คนผู้หนึ่งร้องเรียกว่า เอียงเอียงข้าพเจ้าสอหาท่านอย่างยากเย็นนัก อูห่วมกวาดตามองเห็นม้าดามพุ่งผีตัวหนึ่งพุ่งทะยานมาบนหลังม้านั่งไว้ด้วยบุรุษหนุ่มชุดเขียวรัดกุมกลางหลังเหน็บกระบี่ยาวผู้หนึ่ง บุรุษหนุ่มนั้นไม่รอให้ม้าเร็วควบขับเข้าใกล้ชิงลอยตัวขึ้นแล้วเลี้ยวลงที่ข้างกายน้าเอียงเอียง มันเหลือบแหลอูห่วมอย่างสงสัยใจแวบหนึ่งแต่ไม่แยแสมากความกล่าวลิงโลด เอียงเอียงข้าพเจ้าไปหาท่านที่บ้านน้าแป๊แป๋ลุง บอกว่าท่านยังไม่กลับบ้านที่แท้อยู่ที่นี้เอง น้าเอียงเอียงผลักไสมันคราหนึ่งกล่าวว่า ท่านถอยห่างไป เอียงเอียงท่านเป็นใดแล้ว ท่านตาบอดหรือไรไม่เห็นว่าข้าพเจ้ากำลังทำอะไร บุรุษหนุ่มเพิ่งพบว่าน้าเอียงเอียงและอูห่วมยืนประจันกันพอเพ่งพิจารณาดวงตาพันทอประกายอิจฉาริษยาอย่างรุนแรงแสดงแน่ชัดมาดูออกว่ารูปโฉมและบุคลิกภาพอูห่วมเด่นล้ำกว่ามันมากนัก มันหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า สหายขวัญกล้าบังอาจนักกลับกล้าต่อแยนาโกเนีย อูห่วมเห็นฝ่ายตรงข้ามร่างสูงโปร่งคิ้วเรียวตาคมวาวในความสง่าสง่าแฝงท่วงท่าอาถรรพ์นับเป็นมือกระบี่เลอเลิศผู้หนึ่ง ที่น่าตำหนิคือริมฝีปากมันเบาบางไปเป็นเหตุให้เขาหน้าหมันรู้สึกเย็นเยียบไร้ไมตรี อูห่วมขมวดคิ้วคำหนึ่งขึ้น ดูจากรูปลักษณะมันมิคล้ายเป็นคนชั่วร้ายไฉนไม่ทันถามไถ่สาเหตุก็ตำหนิผู้อื่น ขยักเขยื้อนริมฝีปากไม่ทันกล่าววาจาหน้าเอียงเอียงก็ตวาดว่า เจียงิ้มแปะข้าพเจ้ายังไม่แต่งงานกับท่าน ท่านอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องข้าพเจ้า เจียงิ้มแปะเลิกคิ้วหมายอาละวาดแต่พอเห็นท่าทีขุ่นเคืองแง่งอนของหน้าเอี้ยงเอี้ยง จึงสะกดกลั้นไว้ฝืนยิ้มกล่าวว่า เอียงเอี้ยงข้าพเจ้าขอโทษต่อท่าน น้าเอียงเอี้ยงกระทืบเท้ากล่าวว่าท่านจะไปหรือไม่ เจียงยิ้มแป้หน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำจนมีสีเดียวกับชุดที่สวมใส่ ดวงตาทอประกายขุ่นแค้นคล้ายคิดอาละวาดทุกขณะจิต อูห่วมพันกล่าวว่า นาโกเนี่ยพวกท่านหารือกันเสร็จสิ้นแล้วค่อยว่ากล่าวกันเถิดตอนนี้ข้าพเจ้าจะกลับไปโรงเตี๊ยมแล้วจบคำหันกายหมายกลับเข้าโรงเตี๊ยมเจียงยิ้มแป้พันกราบวูบเข้าขวางหน้ากล่าวเสียงทุ้มหนัก เด็กน้อยคิดใกล้ไปนะอูห่วมชะงักเท้าลงกล่าวว่า สหายนี่เป็นเรื่องระหว่างข้าพเจ้ากับน้าโกเนี้ยไม่ต้องให้ท่านยุ่งเกี่ยว เจียงยิ้มแป้ถูกน้าเอียงเอียงตวาดว่าเมื่อเกิดความขุ่นแค้นอัดอกเพียงไม่กล้าระบายใส่นางพอฟังวาจาอูห่วมดวงตาสาดประกายอำมหิตวูบตวาดว่า เด็กน้อยกล้ากล่าววาจากับเราเช่นนี้หากเราหากไม่ให้เจ้าทราบความร้ายกาจก็ไม่นับว่าเป็นแชอีไขว้เกียมกระบี่ไหวเสื้อเขียวแล้ว ในเสียงตวาดยกปัดซ้ายเฉียงเฉียงต่อยใส่ใบหน้าอูห่วมมือขวาประกบนิ้วดุดปลายทวนสึกแทงใส่ทรวงอก กระบวนท่านี้ใช้ทั้งหมัดฝ่ามือรวดเร็วฉับไวดุจสายฟ้าตำแหน่งที่จู่โจมล้วนไปจุดชีวิตอูห่วมคล้ายคิดปิดชีวิตอูห่วมในกระบวนท่าเดียว อูห่วมคิดไม่ถึงว่าเจียยิ้มแปะกล่าวจบขามก็ลงมือเพื่องงงันวูบพลังหมัดคุ้มเหนือก็แหวกจู่โจมถึงใบหน้า ยามฉุกละหุกยกหมัดซ้ายเป้าอกตวัดหมัดขวาขึ้นปิดกั้นก้าวเฉียงไปทางซ้ายหนึ่งก้าวตราเตียงหลบเลี่ยงจากท่าจู่โจมของฝ่ายตรงข้าม นี่เป็นท่ารับอันเข้มแข็งรัดกุมที่สุดในเพลงหมัดใต้อ้างคุ้งหมัดไพศาลกระบวนท่าเดียวมีสามท่วงท่าใช้เป็ดป้องเพลงหมัดอันหนักหน่วงดุดัน แต่ทว่าเจียงยิ้มแป๊ะไม่เพียงมีฉายากระบี่ไหวเสื้อเขียวเพลงหมัดของหมันก็ยึดมั่นในเคล็ดรวดเร็ว อูห่วมเพิ่งปิดป้องเจียงยิ้มแป๊ะพันรั้งหมัดซ้ายกลับมือขวาที่สึกส่งออกเปลี่ยนเป็นฟันเฉียงเฉียงขึ้นไป ใช้ออกด้วยท่าเฮียงเจี้ยวอ้วยเสียว นกพิสดารกรีดพื้นทราย หมัดซ้ายอูห่วมพอปิดป้องถูกอากาศธาตุขณะจะพลิกแผงเปลี่ยนกระบวนท่าก็ไม่ทันท่วงทีควาก เสียงฉีกแผลปันดังมือขวาของเจียงิ้มแป้เฉียดผ่าทรวงอกอูห่วมไป นิ้วมือที่ประกบแนบชิดกันทั้งห้าคล้ายอาวุธแหลมคมเล่มหนึ่ง กรีดปกเสื้ออูห่วมขาดเป็นทางยาว อูห่วมรู้สึกทรวงอกด้านซ้ายคล้ายถูกเหล็กเผาไฟกระแทกใส่ทั้งเจ็บปวดทั้งแสบร้อนต้องเซถอยไปสองก้าว เพิ่งยืนหยัดม่านเจียงิ้มแป๊ะก็สึกปราดมา กราดฟาดติดต่อกันห้าฝ่ามือทุกๆฝ่ามือติดต่อตามกันคล้ายคิดปิดชีวิตอูห่วมในคราเดียว อูห่วมรู้สึกละลานตาวูบ เงาฝ่ามือไขว้สลับร่างโผล่เข้ามา พลังฝ่ามืออันหนักหน่วงปกคลุมช่องว่างรอยโหว่เบื้องหน้าจนแทบไม่สามารถสูดลมหายใจ2 วันมานี้อูห่วมแม้เผชิญพบยอดฝีมือไม่น้อยเพราะเป็นประสบการณ์การต่อสู้ขึ้น แต่วิชาฝีมือที่เรียนรู้มีแต่เพลงหมัดไพศาลอันพื้นเพธรรมดาและวิชาโคจรลมปราณของเสียวเล่มยี่ กระบี่ไหวเสื้อเขียวเจียงยิ้มแป๊ะเป็นศิษย์รุ่นสองที่เด่นล้ำของสำนักบูตึงใช้เพลงกระบี่จิกยี่เกี่ยม กระบี่เอกะ ได้อย่างแคล่วคล่องถนัดมือสามารถใช้เพลงหมัดอย่างรวดเร็วกอบกับตั้งใจปิดชีวิตอูห่วมจึงตะลุยลุกไล่อย่างสุดกำลัง อูห่วมเพียงพล้ำพลาดโอกาสลุกรับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วเห็นเงาฝ่ามือกระจายเต็มท้องฟ้าสร้างความตื่นตระหนกยิ่งไม่ทราบปิดป้องอย่างไร ช่วงเวลานี้ได้แต่คุ้มครองตนอย่างเข้มแข็งรัดกุมปกปิดจุดสำคัญไม่ปล่อยให้ถูกฝ่ายตรงข้ามทำร้าย ฉาดฉาดฉาดสามฝ่ามือของเจียยิ้มแปะล้วนกราดฟาดถูกต้นแขนอูห่วมจนหมดสิ้น อูห่วมรู้สึกฝ่ามือทั้งสามเพิ่มความหนักหน่วงขึ้นทุกขณะ ต่อให้ปรับพื้นฐานกำลังภายในหนักแน่นลึกล้ำยังไม่อาจทนทานรับได้ อูห่วมสายงนเงินถอยไปสี่ก้าวรู้สึกแขนทั้งสองล้วนชาด้านกระทั่งยกยังยกไม่ขึ้นมุมปากเจียงยิ้มแป้ปรากฏรอยยิ้มเย็นชาถลันตามติดมาฟาดฝ่ามือทั้งสองตาเตรียมฟาดอูห่วมตายคามือ ทันใดเงาร่างสีแดงไหววูบร่างอูห่วมถูกหน้าเอียงเอียงฉุดลากห่างไป เจียงยิ้มแป้รู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงสูดลมให้ใจลึกๆร่างฝ่ามือที่ใกล้ฟาดถูกร่างน้าเอียงเอียงกลับคืนกระชากเสียงว่า เอียงเอียงท่าน น้าเอียงเอียงถึงตากล่าวว่าท่านอาศัยอะไรทำร้ายผู้อื่นเอียงเอียงท่านเคารพเหตุผลหรือไม่ น้าเอียงเอียงแค่เสียงอย่างเย็นชากล่าวว่ามันทุ่มเถียงกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องลงมือสั่งสอนมันหากท่านฟาดมันตายคามือข้าพเจ้าจะระบายโทสะได้อย่างไร ข้าพเจ้ากำลังระบายโทสะให้กับท่านเฮ้อท่านอย่าได้ต่อแยข้าพเจ้ามีโทสะก็ใช้ได้แล้วข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ท่านระบายโทสะอันใด เจียงยิ้มแป้หน้าแดงฉานกล่าวว่า เอียงเอียงข้าพเจ้าสร้างความจริงชังรังเกียจแก่ท่านปานนี้จริงๆหรือ น้าเอียงเอียงสะบัดหน้ากล่าวว่าใช่แล้วจะเป็นไร ท่านเปลี่ยนไปแล้ว เหลือบแหล่อู่ห่วมที่นวดเฟ้นสองแขนแวบหนึ่งแค่เสียงเย็นชาท่านคงไม่พึงพาต้องใจเด็กน้อยนั้นกระมังน้าเอียงเอียงกระชากเสียงว่าผายลมของท่าน ในเสียงตวาดชักกระบี่ยาวจากกลางหลังเสือกแทงใส่เจียงยิ้มแป้ดุจสายฟ้าเจียงยิ้มแป้ขยับกายหลบเลี่ยงตวาดเสียงทุ้มหนักเอียงเอียงหยุดมือ น้าเอียงเอียงไม่แยแสรับฟังกระบี่แรกพอจู่โจมพลาดผิดร่างก็สึกเข้าหาในเสียงขวับขวับขวับ ฟาดฟันใส่เจียงยิ้มแป้สามกระบี่ เจียงยิ้มแป้หน้าแปรเปลี่ยนไปหลบเลี่ยงสองกระบี่พันชักกระบี่ยาวจากกลางหลังขยับข้อมือวูบใช้เกรดประกบในเพลงกระบี่บูตึงกดกระบี่หน้าเอียงเอียงไว้กล่าวว่าเพราะเด็กน้อยนี้ท่านถึงกับแปรพักกับเราจริงๆหรือ แปรพักก็แปรพักหรือข้าพเจ้าจะเกรงกลัวท่าน เจียงยิ้มแป้ตาสาดประกายอำมหิตกล่าวว่า อย่างนั้นเราจะฆ่ามันก่อนท่านกล้าหรือ เจียงยิ้มแป้ดึงกระบี่กลับลอยตัวพุ่งเข้าหาอูห่วมสะบัดกระบี่ปานจักผันห้อมล้อมอูห่วมอยู่ในประกายกระบี่ หน้าเอียงเอียงยามฉุกละหุกไม่สามารถยื่นมือช่วยเหลืออูห่วม ได้แต่ตวาดเสียงเจ้ยแจ้วซัดกระบี่ใส่เจียงยิ้มแป๊ะ เจียงยิ้มแป๊ะขณะจะปิดชีวิตอูห่วมที่มือเปล่าผ่านแววเสียงหวีดหวิวฝ่าอากาศกระบี่หน้าเอียงเอียงพุ่งมาดุจดาวตกใส่ทรวงอกของมัน เพลิงริษยาของเจียงยิ้มแป๊ะยิ่งลุกฮือโหมปรารถนาใคร่สับอูห่วมเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจึงระบายความแค้นในอกได้ แต่เพลิงโทสะของมันไม่แผดเผาสติสัมปชัญญะไปสิ้นเห็นกระบี่ยาวซัดพุ่งมาอย่างเร่งร้อนหากลงมือปิดชีวิตอูห่วมก็ต้องถูกกระบี่ซัดทะลวงทะลุทรวงอก ยามนั้นได้แต่คุ้มครองตัวเองสูดลมปราณยุบท้องน้อยเคลื่อนเฉียงเฉียงไปสามเจี้ยหลบเลี่ยงกระบี่ซัดพุ่งมาปัดป่ายกระบี่ในมือกราหนึ่ง ในเสียงดังเปลืองกระบี่ยาวที่ซัดมาถึงข้างกายถูกปาดกระแทกร่วงหล่นลงสู่พื้น ปริบตาที่เชื่องช้าอู่ห่วมพันพุ่งเฉียงเฉียงจากโหวงวิ่งตะบึงไปตามท้องถนน เจียงยิ้มแป้ไหนเลยยินยอมปล่อยปละละเว้นอู่ห่วมขยับกายไล่ล่าตามไป หลังจากที่ผู้วิเศษไม้ผุพอกทายาให้กับอู่ห่วมอาการบาดเจ็บยังไม่ทุเลาเมื่อกรูตอนป่ามือกับ เจียงยิ้มแป๊ะบาดแผลจึงปริแตกออกมา พร้อมกันนั้นถูกเจียยิ้มแป๊ะกรีดใส่ทรวงอกเป็นบาดแผล โลหิตโฉลมอาภรณ์ชุดใหม่ที่สวมใส่จนแดงฉาน ยามนั้นพอรอดพ้นจากคมกระบี่เจียงยิ้มแป๊ะจะทุ่มเทฝีเท้าวิ่งตะเบิงแต่เจียงยิ้มแป๊ะไล่ล่าโดยไม่ยอมเลิกราได้แต่วกเข้าตรอกสายหนึ่งเจียงยิ้มแป๊ะยังคงติดตามเข้ามาตวาดว่า เด็กน้อยต่อให้เจ้าหลบหนีถึงสุดล่าฟ้าเขียวก็ไม่อาจรอดพ้นจากคมกระบี่เรา มิทันขาดคำ ได้ยินอูห่วมอุทานอย่างแตกตื่นกับประทะชนกับหลวงจีนชลาที่สาวเท้าออกจาก ภายในตรอกรูปหนึ่งหลวงจีนชลาประคับประคองไว้เจียงยิ้มแป้ฉกฉวยโอกาสนั้นเร่งฝีเท้าไปฟันกระบี่ใส่ต้นคออูห่วม มันชิงฉางอาฆาตอูห่วมจนจับจิตเห็นแน่ชัดว่ากระบี่นี้ต้องฟันศีรษะอูห่วมลงมามิคาดรู้สึกละลานตาวูบกระบี่นี้กลับถูกฟันอากาศธาตุ เจียงยิ้มแป้งงงานวูบพอเพ่งตามองเห็นอูห่วมยังอยู่ภายใต้การประคับประคองของหลวงจีนชลาต้องคุยคิดอย่างสงสัยใจ เราคำนวณตำแหน่งแป้นมั่นหมอกระบี่นี้พอฟันออกต้องตัดศีรษะเด็กน้อยนี้ลงมาไม่ทำร้ายถูกหลวงจีนชลานั้นฉะไหนกลับฟาดฟันถูกอากาศธาตุ ขบคิดแล้วสืบเท้าไปก้าวใหญ่สะบัดกระบี่ฟันขวางสภาวะกระบี่นี้ค่อนข้างเชื่องช้าคิดใกล้ดูศีรษะอูห่วมตกลงบนพื้น เห็นแน่ชัดว่ากระบี่ยาวกำลังจะฟันถูกร่างอูห่วมร่างอูห่วมผ่านเคลื่อนขวางเป็นด้านข้างหลายเชี่ยหลบเลี่ยงได้อีกครา เจียงยิ้มแป๊ะไม่ใช่คนโง่เขลาพอเห็นเช่นนั้นทราบว่าเป็นลวดลายของลุงจีนชลาจึงกล่าว ใต้ซื่อข้าพเจ้ามีความแค้นกับสายนี้ยังหวังให้หลวงจีนชลาส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวว่า อามิตาพุทธกงกรรมกงเกวียนเวียนสนองไม่รู้จบ ประสบถือกำเนิดจากบูตึงคงเป็นอัจฉริยะรุ่นหลังของสำนักบูตึงไม่ทราบเห็นแก่หน้าอาตมาปล่อยปละละเว้นมันสักคราได้หรือไม่ เพิ่งขาดคำน้าเอียงเอียงวิ่งตะบึงเข้าตรอกเห็นอูห่วมอ่อนนทัวอยู่บุตรอยู่ในวงแขนหลวงจีนฉลารูปหนึ่งเข้าใจว่าถูกเจียงยิ้มแป้ฆ่าทิ้งแล้วนางตวาดเสียงเกี้ยวกราด เจียงยิ้มแป้ท่านอำมหิตนะผู้อื่นไม่มีข้ออริบาดหมางกับท่านท่านกลับลงมือต่อเขาด้วยอำมหิต โอมมณีตัสสะหลวงจีนฉลาพันกล่าวว่า ประสกหญิงโปรดวางใจประสกน้อยนี้ยังไม่เสียชีวิตเพียงรับบาดเจ็บสาหัสสิ้นสติไปเท่านั้น น้าเอียงเยี่ยงกล่าวด้วยความยินดีว่าเขายังไม่เสียชีวิต ไม่คำนึงถึงการรังขวานหาเรื่องของเจียงิ้มแปะวิ่งปราดเข้าหาอูห่วม เจียงิ้มแปะพอเห็นท่าทีห่วงใหญ่กังวลของนางเช่นนี้ไหนเลยทนทานรับได้ตวาดกล้องและเสือกระบี่แทงใส่อูห่วม มันทราบดีว่า หลวงจีนฉลานี้ไม่ใช่บรรพชิตธรรมดา กระบี่นี้คล้ายอสนิบาตฟาดถลายทั้งรวดเร็วทั้งเผ็ดร้อน ประกายกระบี่พุ่งว่ามใส่อูห่วมอย่างหักโหม มันคิดฉกฉวยโอกาสที่หลวงจีนฉลาไม่ทันระวังปิดชีวิตอูห่วมในกระบี่เดียวต่อให้น้าเอียงเอียงคิดขัดขวางก็ชักช้าก้าวหนึ่ง มีคาดคมกระบี่เพิ่งแหวกฝาอากาศหลวงจีนฉลาพันตวาดว่า จิตใจประสบอำมหิตไปแล้ว พางโบกสะบัดจีวรหลวมกว้างแผ่พุ่งพลังอ่อนหยุ่น ขุมหนึ่งม้วนใส่กระบี่ยาวของเจียยิ้มแป๊ะ สภาวะกระบี่อันเกรี้ยวกราดรุนแรง กับถูกจีวร หลวมกว้างม้วนผ่านไว้เจียยิ้มแป๊ะใจหายว่าแผ่พุ่งพลังใส่แขนขวาหมายช่วงชิงกระบี่ยาวกลับคืน ผ่านปรากฏมรสุมพลังขุมหนึ่งม้วนทะลักถึงกระแทกร่างมันลอยขึ้นจากพื้นและลิ้วลงอย่างที่ซึ่งอยู่ห่างแปดเชี้ย มันพอยืนหยัดมั่นเรียสูบลมหายใจลึกๆโคจรลมปราณรอบหนึ่งพบว่าไม่ได้รับบอบช้ำใดๆแม้แต่น้อยเจียงยิ้มแป้ยิ่งแตกตื่นตกใจกว่าเดิมทราบว่าหลวงจีนฉลาเบื้องหน้ามีฝีมือสุดสูงตนเองไม่ใช่คู่มือเด็ดขาด แต่หากให้มันปล่อยปละละเว้นอู่ห่วมในลักษณะนี้ออกจะไม่ยินยอมพร้อมใจ ขบคิดแล้วประสานมือกล่าวว่า ข้าพเจ้าเจียงยิ้มแป้แห่งบูตึมขอถามใต้ซื้อเป็นบรรพชิตเสียวริมยี่ มันเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นบรรพชิตสูงศักดิ์ของเสียวริมยี่ดังนั้นประกาศศักดิ์ศรีตนเอง คิดอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างเสียวริมกับบูตึมขอให้หลวงจีนฉลาเลิกรามือ หลวงจีนฉลาตัดบทว่า อาตมาทราบว่าท่านเป็นศิษย์สำนักบูตึงแล้วท่านเป็นศิษย์ฝ่ายธรรมะพึงประพฤติมุทิตาฉไนไล่ล่าฆ่าบุคคลที่ปราศจากความแค้นข้ออาฆาตเลียนเยี่ยงอย่างชนชาวอธรรม เจียงยิ้มแป้ออกท่องเที่ยวไม่ถึง2 ปีก็ได้ใช้ยากระบี่ไหวเสื้อเขียวเพราะเป็นนิสัยยโสโอหังนอกจากผู้โสในสำนักแล้วไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตา ยามนี้ได้ยินหลวงจีนฉลาก้าวราวอบรมสั่งสอนมันต่อหน้าน้าเอียงเอี้ยงโทสะพันพุ่งขึ้นทุ่มเถียงว่า ข้าพเจ้าประพฤติพลาดผิดหรือไม่ผู้โสสำนักเราย่อมอบรมสั่งสอนเองแต่ใต้ซื้อให้ความคุ้มครองโจรเด็ดดมบุปผาผู้หนึ่งยังไม่ให้เสื่อมเสียกิตติภูมิสำนักเสียวลิ้ม หลวงจีนฉลางงงานวูบทวนคำว่าโจรเด็ดดมบุปผาหรือ พางกวาดตาไม่อย่างน้าเอียงเอี้ยงไปเชิงถามไถ่ น้าเอียงเอี้ยงกระโดดปราดขึ้นตวาดว่า ผู้ใดเป็นโจรเด็ดดมบุปผากันแน่ เจียงยิ้มแป้กล่าวเฉยชา เราไปสอหาท่านที่โรงเตรียมเด็กน้อยนี้ต่อแย่ท่านด้วยสารูปของมันไม่ใช่โจรเด็ดดมบุปผาจะเป็นอะไรได้ น้าเอียงเอียงขุนแค้นแทบร่ำไห้ตวาดว่า ผายลมของท่านข้าพเจ้านัดต่อยตีกับมันเกี่ยวข้องใดกับท่านท่านกลับปากปามผู้อื่น กล่าวถึงตอนคับแค้นร้อนรุ่มน้ำตาถึงกับเอ่อคลอหน่วย แต่นางนิสัยดื้อรั้นไม่ยินยอมหลั่งน้ำตาในเวลานี้ขยี้เท้าและหมุนกายออกจากตรอกเจียงยิ้มแป้งงงันวูบร้องเรียกขามเอียงเอียงคิดติดตามไป เพิ่งขยับเคลื่อนไหวด้านหลังมาเกิดซุ้มเสียงหลวงจีนฉลาตวาดว่า อย่าเพิ่งไป เสียงตวาดแฝงอำนาจบารมีสถานแก้วหูเจียงยิ้มแป๊ะดังอึ่งอ่น